มันก็ผ่านมาเนิ่นนานมากแล้ว ที่ผมไม่ได้ดูซีรี่ส์ที่พอดูแล้วมันหยุดไม่ได้แบบนี้ มันประทับใจ จนผมต้องขอหยิบมาพูดถึงหน่อยก็แล้วกัน WEDNESDAY ไม่ใช่การ reboot หรือการรื้อแล้วเริ่มต้นจักรวาลใหม่แต่อย่างใด แต่คือภาคต่อโดยสมบูรณ์ของ Addams Family ผลงานที่มีอายุยาวนานมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ประวัติศาสตร์ของ Addams Family เริ่มต้นจากปลายปากกาของชาล อดัม ซึ่งลงตีพิมพ์เป็นการ์ตูนขาวดำครั้งแรกในนิตยสาร The New Yorker ซึ่งเนื้อเรื่องก็จะพูดถึงครอบครัวสุดแปลกในสายตาของผู้คน แต่พวกเขาก็เป็นตัวของตัวเอง รักใคร่กลมเกลียว สนุกสนาน และอบอุ่น จนทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเองว่า ครอบครัวที่แสนปกติของเราแท้จริงแล้ว มันปกติจริงๆหรือเปล่า ซึ่งในยุคนั้น หลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ชาวสามารถสร้างเรื่องราวที่สยองขวัญออกมาได้ตลกจริงๆ จนมันกลายเป็นสิ่งใหม่ ส่งผลให้ Addams Family ไม่อาจหยุดอยู่แค่ในสื่อสิ่งพิมพ์ จนถูกนำมาดัดแปลงให้โลดแล่นอยู่บนจอแก้วครั้งแรก ในรูปแบบของทีวีซีรี่ส์ที่ออกอากาศโดยสถานีโทรทัศน์ เอ บี ซี ที วี ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก มีทั้งหมด สอง ซีซั่น รวมทั้งสิ้น หกสิบสี่ ตอนเลยล่ะครับ จากความสำเร็จของทีวีซีรี่ส์ก็ส่งผลให้ Scooby-Doo The Movie ส่งคำเชิญครอบครัวอดัมมาร่วมแจมในหนังของเขาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม หลังจากที่ได้แจมในการ์ตูนเรื่องอื่นแล้ว Addams Family ก็ไม่น้อยหน้าครับ สร้างอนิเมะของตัวเองภายใต้การดูแลของ Cartoon Network ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ใกล้แล้วล่ะครับน้องๆ พี่ใกล้จะมาเกิดแล้ว จนในที่สุด จุดสูงสุดที่ทำให้ Addams Family เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกก็มาถึง เมื่อ Paramount Picture เดินเครื่องโปรเจกต์ Addams Family ฉบับฉายลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยได้ผู้กำกับอย่างแบร์รี่ ซอนเนเฟลเข้ามาคุมบังเหียน ด้วยงบเพียงแค่ สามสิบ ล้านเหรียญ แต่กลับทำกำไรให้ค่ายถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญ พร้อมเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในแง่บวกจากทุกสำนัก ทำให้ทางค่ายไฟเขียว เดินโปรเจกต์ Addams Family ภาค สอง ในทันที โดยให้งบในการสร้างเพิ่มเป็น สี่สิบ ล้านเหรียญ ช่วงเวลาอันหอมหวานเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง กับการเดินโปรเจกต์ Addams Family ภาค สาม ที่กำลังจะออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ จนกระทั่ง ราอูล จูเรีย ผู้รับบทโกเมส คุณพ่อของครอบครัวอาดัม ได้เสียชีวิตอย่างกระทันหันจากโรคมะเร็ง ก่อนที่โปรเจกต์จะเริ่ม ทำให้ทางค่ายต้องพับโปรเจกต์ตอกฝาโลง Addams Family ไปตลอดกาล จนเวลาได้ผ่านมามากถึง สอง ทศวรรษ ในปี สองพันสิบเก้า ทางค่ายก็ได้ปลุกผี Addams Family ให้คืนชีพกลับมาอีกครั้ง ในรูปแบบของแอนิเมชัน พร้อมกับเรื่องราวที่สดใหม่ แต่ก็ยังคงเสน่ห์ในแบบต้นฉบับเหมือนเช่นเคย ภายใต้การดูแลของ Paramount Pictures และได้คอนราดเวนอน และเกร็กเทียแนน สองคู่หูผู้กำกับจากแอนิเมชันเรื่อง Sausage Party มาคุมบังเหียน ด้วยงบประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญ และทำรายได้ทั่วโลกไปถึง สองร้อยสาม ล้านเหรียญเลยทีเดียว ถือว่าประสบความสำเร็จกันไปแบบเต็มๆ จนทางค่ายต้องจัดภาค สอง ออกมาอย่างต่อเนื่องให้เราได้ดูกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สะท้อนภาพอดีตอันหอมหวานของ Addams Family ให้กลับมาสดใสอีกครั้ง ปีนี้ แสงสปอตไลท์ก็ได้ฉายไปที่ลูกสาวคนโตตัวแสบอย่างเวนส์เดย์อดัม ที่ตอนนี้เธอโตเป็นสาววัย สิบหก แล้ว เธอต้องคอยรับมือกับสังคมที่ไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับเธอสักเท่าไหร่ จนพลั้งมือทำให้เกินกว่าเหตุ ส่งผลให้ต้องย้ายโรงเรียนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพ่อแม่ต้องส่งเธอไปเรียนต่อที่เนเวอร์มอร์ โรงเรียนของเหล่า Outcast หรือผู้ไร้กฎเกณฑ์ ที่จะมารวมตัวกัน ตัวอย่างเช่นบางคนก็เป็นไซเรน ก่อก้อน หรือมนุษย์หมาป่า นอกจากเรื่องราวสุดหรรษาที่จะเกิดขึ้นภายในรั้วโรงเรียนแล้ว ยังมีภัยร้ายที่แอบแฝงอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ รอให้เวนส์เดย์มาไขปริศนาอีกด้วย ตัวซีรี่ส์เรื่องนี้ก็ได้นักเขียนบทระดับพระกาฬอย่างอันเฟดโก และไมค์มิลล่า สองคู่หูมือเขียนบทที่เคยสร้างผลงานระดับตำนานอย่าง Smallville หรือหนุ่มน้อยซูเปอร์แมนในปี สองพันหนึ่ง หลังจากที่ได้ดู WEDNESDAY จบทั้ง แปด ตอนแล้ว ก็ต้องขอบอกเลยว่า ทั้งคู่สามารถรังสรรค์เรื่องราวออกมาได้กลมกล่อมมาก ไม่เยอะเกินไป ไม่น้อยเกินไป ถึงแม้ว่าพล็อตเรื่องแนวสืบสวนสอบสวนแบบนี้ จะมีจุดที่ซ้ำซากไปบ้าง หรือบางจุดเราก็อาจจะเคยเห็นภาพยนตร์ หรือซีรี่ส์เรื่องอื่นๆเล่นกันมาจนช้ำแล้ว แต่ก็ได้ตัวคาแรคเตอร์อย่างเวนส์เดย์นี่แหละครับ ที่ทำให้ซีรี่ส์เรื่องนี้มีความแตกต่าง ทางด้านผู้กำกับก็ได้พ่อปู่ทิมเบอร์ตัน ปรมาจารย์ชั้นครูด้านภาพยนตร์แนวกอธิกแฟนตาซี ซึ่งหลายๆองค์ประกอบก็ทำให้คิดถึงผลงานเก่าๆของป๋าแก่ เช่น เอ็ดเวิร์ดมือกรรไกร และแบทแมนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ชาลีกับโรงงานช็อกโกแลต แต่ก็ได้เกลจามอนเตโร ผู้กำกับหญิงชาวอเมริกัน ที่เข้ามาช่วยปรับ mood ของหนังให้ดูร่วมสมัย และแบ่งปันมุมมองของผู้หญิงให้มากขึ้น ซีรี่ส์เรื่องนี้จึงประกอบไปด้วยกลิ่นอายของหนังวัยรุ่นที่ถึงเครื่อง ทำให้ผมเผลอคิดถึงภาพยนตร์แฟนตาซีระดับตำนานอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์เลยล่ะครับ อีกหนึ่งองค์ประกอบที่มองข้ามไปไม่ได้เลยก็คือ part ของการสืบสวนที่ก็จะได้ผู้กำกับอย่างเจมส์มาแชลผู้กำกับซีรี่ส์แนว thriller เข้ามาช่วยผสมโรงด้วย ทั้งสามคนเข้าใจและร่วมมือกันสร้างตัวละครหลักอย่างเวนส์เดย์ที่รับบทโดยเจนน่าออเทกาสาวน้อยชาวอเมริกันวัย ยี่สิบ ปี ที่ช่วงนี้ก็มีผลงานออกมาเรื่อยๆ เช่น Baby Sister X และ Scream ในการเข้ามารับบท WEDNESDAY นี้ เจนน่าต้องทำการบ้านอย่างหนัก ฝึก skill การแสดงมากมายหลายแบบ เพื่อที่จะแสดงเป็นเด็กอัจฉริยะ เช่นการเล่นเชลโล skill การต่อสู้ และภาษากาย หลังจากที่ผมได้ดูอย่างตั้งใจแล้วก็พบว่า การแสดงอากัปกิริยาที่คนปกติเขาไม่ทำกันของเธอ มันช่างไร้ที่ติเสียเหลือเกินครับ ประทับใจจนต้องปรบมือ เวลาที่ได้ยินเธอพูด dialogue ที่คอยแซะคนนู้นคนนี้เลยล่ะครับ เจนน่าออเทกาสามารถสานต่อบทเวนส์เดย์อดัมต่อจากคริสติน่าริชชี่ที่เคยแสดงเป็นเวนส์เดย์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ได้อย่างสวยงาม ทางด้าน production ภาพแสงสีเสียง ก็รังสรรค์ออกมาได้อย่างไม่มีที่ติเลย ผมสัมผัสได้ถึงความตั้งใจของทีมงานด้านต่างๆเลยล่ะครับ สรุปแล้ว ภาพยนตร์ซีรี่ส์เรื่อง WEDNESDAY จาก Netflix คือผลงานการต่อยอดเรื่องราวจาก Addams Family ที่สมบูรณ์แบบ แต่อาจจะไม่ถูกใจแฟนเดนตายของป๋าทิมเบอร์ตันไปบ้าง เนื่องจากเรื่องนี้อาจจะดูร่วมสมัย ห่างไกลความเป็นหนังของทิมเบอร์ตันออกมาสักหน่อย แต่ก็มีเนื้อเรื่องที่เข้าใจได้ง่าย และสามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย การันตีด้วยอันดับหนึ่งหนังประจำสัปดาห์บน Netflix เลยล่ะครับ ขอให้คะแนนที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ เลยล่ะครับ ขอหักคะแนนในอะไรแปลกๆใน episode สุดท้ายหน่อยก็แล้วกันนะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันคืออะไร เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้ใน Netflix เลยนะครับ ดูกันหรือยังครับ และถ้าเพื่อนๆดูจบแล้ว ชอบหรือเปล่า มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้กันบ้าง ก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe ช่องของเราไว้เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ